วันนี้จะมาทดสอบนะครับ เครื่องเล่น MD Mini Disc Recorder สวยคลาสสิกเล็กน่ารักเสียงดีนะครับ อัดดีอัดได้อัดไวนะครับ ตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับ มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง MD 185 Mark II นะครับ ONKYO MD 185 Mark II นะครับ ตัวนี้หลายหลายคนยังไม่รู้จักนะครับว่า MD คืออะไรนะครับ MD ก็คือเป็นแผ่นนะครับ mini disc นี่นะฮะเป็นแผ่น mini disc ก็คือ CD อัดได้แต่เป็นขนาดเล็กนั่นเอง ซึ่งโซนี่เขาคิดค้นขึ้นมามาแทนที่เทปคาสเซ็ตนะฮะมาแทนที่เทปคาสเซ็ตเพื่อให้เล่นแล้วบันทึกได้แล้วก็เข้าถึงเพลงด้วยความรวดเร็วเหมือนแผ่นซีดีนะครับตัวนี้แล้วก็อัดได้ใกล้เคียงต้นฉบับมากที่สุดนะครับ ผลิตนะครับเขาคิดค้นขึ้นมานะประมาณปี 1992 นะครับโซนี่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ ก็ 30 ปีแล้วนะครับ คิดค้นขึ้นมานะครับ สามารถลบแล้วบันทึกได้หลายๆร้อยครั้งโดยไม่สูญเสียนะครับ อัดได้เล่นได้แล้วก็เข้าถึงเพลงด้วยความรวดเร็ว ลบเพลงอัดเพลงนะครับ ย้ายเพลงได้นะครับ format เพลง format แผ่นได้ทำได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับ ก็ความเร็วในการอ่านนะครับ ก็อยู่ที่ 292 กิโลบิตนะฮะตัวนี้นะครับ ก็เสียงโอเคนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะครับ แผ่น MD ทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็มีขายตาม Lazada ตามอะไรเยอะแยะนะครับ คนเล่นเขาจะรู้จักนะฮะ คนเล่นเขาจะรู้จักนะครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเอามาบันทึกมาอัดเพลงนะครับ ที่เราชื่นชอบนะครับ แล้วก็เอาไว้เปิดฟังนะครับ โดยที่ง่ายๆไม่สูญเสียนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้าถึงเพลงด้วยความรวดเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับเล่นได้อัดได้นะครับ มี digital input 2 แล้วก็ analog input 1นะครับ ลบเพลง format เพลงอะไรได้หมดนะครับ ผมทดสอบการอัดเรียบร้อยนะครับ อัดยาวๆ อึดๆนะครับ2-3แผ่นต่อเนื่องกัน ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงของเครื่องนะครับ ตัวนี้ 18.5 13 นะครับ สูง 13เซนติเมตรกว้าง 18.5เซนติเมตรลึก 29.5เซนติเมตรนะครับ ผลิตปี 1991 24 ปีแล้วนะครับ น้ำหนัก 2.9 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เครื่องนะครับ วงจรต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นแผงเล่นนะครับ แผงเล่น System Control Decoder นะครับ E2A Converter นะครับ ตัวนี้นะครับภาคจ่ายไฟหม้อแปลง Regulate อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ตัวนี้เป็นกลไกการเล่นการอัดทั้งหมดนะครับ ด้านล่างก็จะมีแผงวงจรอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชิปต่างๆนะครับ เป็นกลไกหัวอ่านชุด mechanic ของโซนี่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ทนทานมากนะครับ ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นเล่นแล้วอัดลบได้ดีมากๆนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงเลยครับ ด้านหลังก็นี่นะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับ Optical Input 2 Analog Input 1 นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ Output นะครับ ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ ใช้หม้อแปลงลูกเล็ก ๆ ได้นะครับ หม้อแปลงสอบถามได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับนะใช้หม้อแปลงลูกเล็กด้านนอกเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับภายในเครื่องนะครับนะเครื่องภายในก็สะอาดสวยงามนะครับ เครื่องอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องนะครับ จะทำการทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเสียงให้ฟังเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับแผ่น MD บางคนยังไม่รู้จักนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็อัดเล่นได้ทั้งหมดนะครับไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นตัวนี้ทดสอบแล้วครับหัวอ่านดีมากๆอะไรมีนะครับหัวอ่านมีขายนะครับไม่ต้องห่วงเราก็สามารถเลือกเพลงได้เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังก่อนเลยนะครับเป็นเพลงทดสอบระบบนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ลองฟังก่อนนะครับเป็นเพลงทดสอบนะครับ การอ่านกลไกไม่ต้องห่วงนะครับผมทำให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับสบายนะครับ นี่ครับ อ่านดีนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะเปิดเพลงลูกทุ่งนะครับให้ฟังนะครับก็เป็นแผ่นที่ผมอัดเองนะครับเป็นแผ่นที่ผมอัดเองนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ อัดจากเครื่องนี้เลยนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าน้ำเสียงเป็นอย่างไรนะครับ อัดจากซีดีนะครับลองฟังดูนะครับ
เนื้อนางสีนวลยวนใจชายเพลิดเพราวพันนารายโสภาลาวันที่ยนชมชายแล้วมีวายรำพัน นวลเนื้อเย้ยจันทร์ให้พลันอับแสง สองปรางโสภางแซมชมพู เมื่อยามชื่นชู พิษดูเรือแดง ตะลึงแลค้างคิดว่านางจำแลงนวลน้องผิวแต งที่แขลงอุรา พรหมองค์ใดหรือใครสรรสร้าง ให้นางเหนือกว่านางฟ้า ดังเทวีนี้วิมานเยือนลา ราตรีที่มีดาริกาต้องมาแพ้พ่ายอับอายนวลน้องพี่เองยังต้องครองระทมข่มใจ ดวงฤดีของพี่เป็นทาสเหมือนโซ่สวัสดนางมัดร่างพี่ไว้ นวลปรางนางสีนวลชวนให้ ปองนางที่ปรางนวลใช้ไหล ด้วยใจรักมัน ผูกพันนวลน้องพี่ขอ ปกป้องครองรักจนชีพมาลาย พรหมองค์ใดหรือใครสรรสร้าง ให้นางเหนือกว่านางฟ้า ดังเทวีนี้วิมานเยือนลา ราตรี ที่มีดาริกาต้องมาแพ้พ่ายอับอายนวลน้องพี่เองยังต้องครองระทมข่มใจ ดวงฤดีของพี่เป็นทาสเหมือนโซ่สวัสดนางมัดร่างพี่ไว้ นวลปรางนางสีนวลชวนให้ ปองนางที่ปรางนวลใช้ไหล ด้วยใจ รักมัน ผูกพันนวลน้องพี่ขอ ปกป้องครองรักจนชีพมาลาย
เลือกเพลงไวนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับแผ่นเพลงเยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเพลงให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็แผ่นนี้ก็ใช้เครื่องนี้อัดละครับอัด ทดสอบดูนะครับ แล้วลองเล่นดูนะครับ นี่ครับมาเพลงสุดท้ายนะครับ ไปเพลง7นะครับ ลอง เพลงหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเล่นได้อัดได้นะครับเสียงดีเล่นไวอ่านไวนะครับตัวนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเครื่องเล่น MD นะครับมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับขอบคุณมากครับ